วันนี้จะมา ทดลองดูว่า ข้าม สะพานไม้เดี่ยวได้ไหม ได้ไหมครับ ข้ามข้ามได้ไหมทำมือที่โอเคไหม น่าจะได้ไหมอ่าลองดูสิครับ เอาพารถอีกหนึ่งคันข้ามด้วย เดินไป ดูดิไปได้ไหม อุ้ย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  อุ้ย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  วิ่งผ่านสนาม หญ้าเจ้าชู้ โอ้นี่ไปนู่น นู่นยายอยู่นู่น ยายเดินลงไปตรงนี้ อ่าเดี๋ยวเราจะเดินข้ามสะพาน อืม ข้ามสะพาน แรงมันไม่ค่อยมีอ่ารถวางไว้เอารถวางไว้ เอารถวางไว้ อ่าอ่าไปเดินไปฝั่งนู้นเลย ให้ข้ามไปเหรอ จะข้ามได้เหรอ อ่ะลองดูดิ อ่ะกดปุ่มไป กดไปดิไปไหม ฮึดอ่ะ โอเคกดปุ่มไปเลย อ่ะวิ่งให้รถไป โอ้คนก็ไม่กล้าเหมือนกันคนก็วิ่งกระดึบกระดึบเหมือนกัน หืม ยุบ ไหน ได้ไหมไปไหนละ อึบ ยุบอึบอึบขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหมอึบเออเอารถวางไว้ตรงนู้น อ่าอ่ะเดินข้ามไป ข้ามดิดูดิเก่งหรือยัง อ่ะยืนยืนดิยืนยืนอ่ะเกาะมือพ่ออ่ะยืนเกาะมือพ่อ อ่ะยืนยืนอ่ะยืนเกาะมือหวายตูดเลยเหรอ เออโอ้เก่งเก่งเก่งจะได้จะได้อ่ะลุกขึ้นไป ว้ายอ้าว อ้าวชูมือเย้ชูมือ ชูมือดิไปได้แล้วอ่ะข้ามอีกทีดิเดินเดินเดิน เดินวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยเลย ไหนวิ่งไหม วิ่งอย่างนี้เหรอวิ่ง วิ่งแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ ได้ไหม เอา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 ไปชี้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  อืดโอ้เก่งครับว้า อึบอึบ อึบอึบ อึบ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 โอ้ย นะอีกหน่อยอีกหน่อยก็จะถึงแล้วอีกหน่อยก็จะถึงแล้ว เอ๊ะเอาขาขึ้นมาเอาขาขึ้นไป นำหน้าไปเย้ เก่งจังเลยครับ อ่า ทีนี้จะเดินเหรอ อ่ะ อ่ะเดินอ่ะเดินยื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 นเลยยืนเลยเอาจะพารถข้ามไว้มาเอาจะกระดึบยังไงล่ะนี่นี่ใช้มือเดียวนะนี่ เอาฝากรถเหรอฝากตัวนี้ เอา เอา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 ฮึบ ฮึบ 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 ฮึบฮึบเอาไปได้ไหมฮึบหนึ่งสองสามยี่ อ่ะอันนี้วางไว้ตรงนี้ได้อ่ะถือรีโมทไว้ ไปบังคับ ว้าวว้าวว้าว